สวัสดีครับ Taksa Aura-ek จาก Taksa Academy นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าระหว่างการใช้ไมโครโฟนแบบที่เป็นเขาเรียกว่าไมค์บูมนะครับแบบนี้กับไมโครโฟนที่มากับโทรศัพท์เนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ตัวนี้คือ Azden SMX สามสิบ นะครับก็ลักษณะของมันนะครับก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะเพราะว่ามันเอาไว้ใช้กับจริงๆ เอาไว้ใช้กับกล้องนะครับเอาไว้กล้องกล้องถ่ายรูปกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อย่างนี้ก็ได้ mirrorless อย่างนี้ก็ได้นะครับก็โดยมากมักจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะจะมันมีมันจะมี hot shoe ด้วย แต่นี่ผมจะเอามาปรับใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ตรงนี้จริงๆมันจะมีให้เราเลือกบวกบวกเร่งเสียง เร่งเสียงให้มันดูดให้ได้มากกว่าเดิมอีก ยี่สิบ เดซิเบลได้ด้วย แล้วก็มีการปรับเสียงตัดเสียงทุ้มต่ำเพื่อเป็นเสียงตัดเสียงฮัมรบกวนออกไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะตั้งค่าปกตินะครับ ก็คือไม่ไม่ได้ตัดเสียงอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นค่าโหมดปกติของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะอยู่ในโหมด mono นะครับ แล้วก็ปรับไอเดซิเบลเนี่ยเป็นศูนย์ก็คือปกติไม่ได้ดูดเสียงมามากกว่าปกตินะครับผมโอเคนะครับขณะนี้ที่ฟังอยู่นะครับเสียงจาก Samsung เอส สิบ Plus นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเสียบไมโครโฟน Azden เข้าไปนะครับณบัดนี้โอเคนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี้เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับเอ่อตอนนี้เป็นลักษณะของบ้านนะครับที่มีของอยู่ในบ้านพอสมควรนะครับเสียงก้องมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ก้องมากนักนะครับเพราะว่าของค่อนข้างเยอะเต็มบ้านอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นปั่นๆอยู่จะมีพัดลมอยู่นะครับที่เห็นอยู่นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นประตูนะครับแล้วก็เป็นมุ้งลวดนะครับเปิดเป็นมุ้งลวดอยู่เพราะฉะนั้นจะมีรถวิ่งผ่านอยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับจากไมโครโฟนนะครับทดสอบนะครับสวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเดี๋ยวผมจะลองถอยห่างออกมาเรื่อยๆนะครับ ถอยห่างออกมาครับตอนนี้ถอยห่างออกมาได้ น่าจะสักประมาณ ห้าเมตรได้มั้งนะครับห้าเมตรได้แล้วนะครับทดสอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตอนนี้ผมเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเดินใกล้กลับเข้ามาแล้วนะครับทดสอบดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับระยะตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณสักประมาณสองเมตรนะครับตรงนี้สองเมตรได้นะครับทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับเดี๋ยวผมจะดึงไมค์ออกดูนะครับเทียบกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยตอนนี้ไมค์ออกแล้วเสียงมาจาก Samsung เอส สิบ Plus นะครับตามปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆถอยออกเหมือนเดิมนะครับโอเคครับทดสอบครับตอนนี้ประมาณสองเมตรสามเมตรนะครับสี่เมตรห้าเมตรนะครับตอนนี้น่าจะประมาณห้าเมตรได้นะครับก็พูดด้วยความดังเท่าเดิมตอนนี้มีรถวิ่งผ่านข้างหลังนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินกลับเข้ามาแล้วนะครับทดสอบทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคนะครับเสียงแตกต่างกันแค่ไหนยังไงนะครับลองฟังดูกันเอาเองละกันครับ